Raid บอสสุดเดือด หน้า skill เสริมแกร่ง SSR สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Black Clover Mobile นะครับ ก่อนที่เราจะไปจัดทีมนะครับ
เรามาดูนะครับว่าบอสตัวนี้จะให้อะไรกับเราที่สำคัญบ้าง
นี่เลยเป็นไงฮะ ซูมมาขนาดนี้จะไม่สำคัญได้ยังไง สามารถอัพดาวของการ์ด skill SSR ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจูเลียสแบ็กแอสตาโดยส่วนตัวผมนะครับ ก็จะเก็บไว้อัพอาเจเมเลโอนา โอเคครับก็มาถึงช่วงตีบอสแพ็คคิน่างู3หัว3สีกันแล้วนะฮะ และนี่ก็คือทีมที่ผมใช้ผ่านบอสงูด่านที่ 7 นะครับ ผมเห็นคนใช้แอสตาในช่วงที่ 2 แต่ผมจะลองใช้ในช่วงแรกดูว่าจะเป็นยังไง ช่วงแรกผมก็จะใช้ชาร์ลอตล่างคุณครูแบล็กแอสตาแล้วก็วิลเลียมครับ ช่วงที่ 2 ผมก็จะลองใช้ทีมเดิมจากรอบที่แล้วดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ส่วนไอเทมค่า status ต่างๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะครับไปเริ่มกันเลย มาแล้วครับงูสามหัวตัวป่วน จังหวะนี้วิลเลียม skill 1ไปก่อนนะครับ ออเดอร์ไป ชาร์ลอต skill 1ก่อนครับ ต่อไปแบ็กแอสตาปั่นเครื่องซักผ้าไปเลยฮะตอนนี้เพิ่มเกาะไปหน่อยนึงครับวิลเลียม skill พิเศษ ต้นไม้ลูก ปึ้งแอสตาโต้ครับ แป้ง
ชาร์ลอต skill ประสาน แอสตาตีธรรมดา
วิลเลียม skill 1ชาร์ลอต skill 2วิลเลียม skill 2
แอสตาปั่น skill 2
วิลเลียม skill 1ชาร์ลอต skill 1
แอสตาตีธรรมดา
วิลเลียม skill 2
ชาร์ลอต skill 2แอสตาปั่น skill 2
แอสตาโดนเผาเข้าสู่โหมด anti เวทมนต์
แอสตา skill พิเศษปิดฉาก
ช่วงที่2นี้ผมจะ auto นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู auto ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของไอเทมกันบ้างนะ คุณครูชาลอตผมใส่ป้องกัน 6 ชิ้น def อยู่ที่ 18,000 แบล็กแอสตาผมใส่ def ป้องกัน 4 ชิ้น damage เล็ก 3 ชิ้น def ก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 วิลเลียมผมก็จะใส่เซต speed ติดดาว 4 ชิ้น ป้องกันติดดาวอีก 2 ชิ้น ค่า def ก็อยู่ที่ 11,000 ต่อไปเป็นทีมที่ 2 นะครับ
弱い者は排除する。それだけだ。
มาร์ทนะครับผมก็ใส่ป้องกัน 4 ชิ้น damage เล็กอีก 3 ชิ้นนะครับ ค่า def ก็อยู่ที่ 14,000 ของก็จะง่ายๆหน่อยนะครับ คุณลุงโลตัสของก็เหมือนกับคุณครูชาลอตเลยนะ def 6 ชิ้น ค่าสถานะ def อยู่ที่ 17,000 จูเลียสผมจะใส่ def 3 ชิ้นนะ damage ใหญ่ 1 damage เล็ก 3 นะครับผม จูเลียสผมเน้นถึกนะครับ def ก็อยู่ที่13,000 MATK อยู่ที่ 25,000 ครับ และตัวสุดท้ายชามี่ชุดว่ายน้ำนะครับ เน้นไปที่เลือดอย่างเดียวเลยครับผม จริงๆแล้วชามี่ไม่ต้องก็ได้นะ เอายูโน่ร่างชุดว่ายน้ำมาแทนก็ได้นะครับผมใช้ skill 1ตียาวๆเลย และนี่คือตั้ง skill auto นะครับผม เปลี่ยนจากชามี่เป็นยูโน่ชุดว่ายน้ำก็ได้นะ ไม่ต้องติ๊กอะไรเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีมตีบอสงูด่าน 7 หากใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ